อุ้ยปัดแอบแอบไปปัดแก้มมาเมื่อกี้
อืม เออเมาครับพี่
ตัวนี้แชมเปี้ยนของเอ่อมัดย้อมครับเป็นแชมเปี้ยนมัดย้อมนะครับ
มัดยอมพี่ สีน่ารักมากหวานหวาน
สีน่ารักมาก กรรมการยังไงนี่
วี อาร์เช็ค
ให้ไม่ให้ ให้ไหมเช็คเหรอเช็คอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คอยู่เช็คอยู่ผมอยากให้ผมดีใจเกอร์นะ เมื่อกี้ลืมขายเสื้อดูโอ๊ยลืมขายเสื้อดูบอลดีใจเกอร์อะ
เช็คเหรอ
เช็คอยู่เช็คอยู่
เช็คสุภโชค
ขอดูตัวแขนด้านหลังหน่อยครับ
ดูทรงดึงมาอีกได้
โอ้ยเก้าพันครับเก้าพัน
เก้าพันพี่แจ็คเก็ตวินเทจตัวนี้ไม่ไม่ไม่ตลกราคานี้จริงพี่
จริงเก้าพันจริงครับ มันแพงจริง
มันของแพงพี่ เอามาโชว์พี่โชว์ถ้าใครจะรับเก้าพันแต่โชว์ไว้เฉย
โชว์เฉยๆว่ะ
เป็นแจ็คเก็ตหนังล้วนพี่วินเทจนะโอ้โห
วินเทจพี่
เกาหลีตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวนี้เกาหลีเกาใจมาก อ่ะ ตัวนี้ใครรับผมเปิดประมูลที่สามร้อยครับ
ใช่ สามร้อยปิดด่วนหกเก้าศูนย์พี่
เซ็ตมีอีกไหมอุ้ยเซ็ตเซ็ตเซ็ตพี่แทนเซ็ตเขียวอาดิดาสไง
เซ็ต เซ็ตเกี่ยว
ค่าค่ามีกางเกงตัวหนึ่งกางเกงอยู่ในตู้
คนชอบดนตรี
เซ็ตเขียวอะลองดูไหมยังไม่เคยใส่เลย
อ่ะ
อ่ะพี่เหมยปิดหกเก้าศูนย์ครับ
โอ้โหเรียบร้อยผมชอบอย่างนี้ขออย่างนี้ขออย่างนี้พี่ขอไปเร็วๆอย่างนี้
พี่เหมยกับพี่ทิพย์วันนี้มาแรงมาก
ใช่น่ารักมาก
โอ้ขนมเยอะว่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปซื้อตุนดีกว่า
ใช่
อ่ะตัวนี้เรียบร้อยครับ พี่เหมยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะพี่อ่ะต่อไปไม่พูดบอกบอกอะไรยายซา
เช็คเด็กเป็นไงบ้าง
เกลียดเสื้อตัวนี้
ไหน
อาดิดาสตัวเนี้ย
ไม่รู้
โอ้โห
อ่าพี่ตัวนี้ไปสัก
โอ้สวยมาก
โอ วีพี ทั้งตัวพี่
ตัวนี้สวยมาก
ไซส์ M ครับ
ตัวนี้ไซส์ M ครับ ตัวนี้ไซส์ M อ่ะพี่แทนใส่ดีกว่า
สี่หกยาวยี่แปด ขอใส่ขอใส่ดูอุปกรณ์ครบพี่อ่ะเปิดสามร้อยครับพี่ดีข้างหน้ายี่สิบ
ตัวนี้พี่แทนใส่ดีกว่า
มีคนถามตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวไหน
เนี่ยนะ Air Force เนี่ย
Air Force ไม่ขายครับพี่
เนี่ยเก้าศูนย์
ฮะ
ไหน
เก้าเก้าศูนย์
ไม่ไม่ขายครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยขโมย
ตัวนี้อุ้ยห้าร้อยมาแล้วห้าร้อย
ใครใครโอ้โหพี่ พี่อะไรพี่อะไร พี่ฟอร์เมนโอ้
เออ โอพี่โอพีอย่างนี้ ปิดด่วนเก้าร้อยพี่สภาพใหม่มาก
พี่ฟอร์เมนพี่ฟอร์เมน twenty-four her เออ
เออพี่ฟังไม่เท่าไหร่ครับพี่ ตอนนี้ออกสี่หกได้หรือเปล่าครับ
อ่ะแสดงว่าเราไลฟ์นาน
ใช่
ถือว่าถูก
สนุกด้วย
ถ้าไลฟ์ถ้าไลฟ์เป็นแบบนี้ถือว่าถูก
ถ่ายแล้วนะถ่ายแล้ว
หกร้อยพี่ตุ๊กตา
โอ้ทุกพี่ทุกเก้าหกร้อยมาพี่สภาพใหม่มือหนึ่งกับ โอ วี พี ทั้งตัวอย่างนี้
ผู้หญิงคนนี้ชื่อตุ๊กตา
เออพี่
โอ้คุ้มคุ้ม
ปิดด่วนเก้าร้อยครับพี่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้ว
หกร้อยครับเมื่อกี้
หกร้อยพี่หวานเจี๊ยบใหม่มากตัวนี้
กินกาแฟฟันขาวเหรอคะครูจะใส่ไป
หมายถึงอะไร
จะไปสั่งใช่ครับ โอ้หกเก้าศูนย์มาแล้วครับ
เออ
พี่เบสครับผมพี่เบส
พี่เบสมา
พี่เหมยโอนแล้วนะฮะขอบคุณคร
ขอบคุณครัับสาย
บ
M ครับพี่สี่หกยาวยี่สิบแปด โอ วี พี ทั้งตัวสภาพมือหนึ่งผมให้มือหนึ่งเลย
อ่ะอ่ะขออันนี้แป๊บหนึ่งถึงจะเชียร์ลิเวอร์พูล
อ่า
แต่ก็เชียร์ให้ฟอร์ดกลับไป
โอ้ไปเรือเฉย
แพรรี
เกือบจะดีแล้วเชียว
่
ไป
เอาต่อต่อ
ไปแล้ว หกเก้าศูนย์นับสิบ
ว่าแต่เสียงนี้
นับเก้า
นับเก้านับแปด
อ้าวได้ว่ะ
นับเจ็ด
ได้ไหม
ได้ได้น่าจะได้
โอเค
อ่าตอนนี้ไทยเป็นสกอร์เรียบร้อยครับพี่สองหนึ่งเรียบร้อย
สองสองหนึ่งครับสองหนึ่ง
สกอร์รวมสามสาม
นับห้า
เฮ้ย
นับสี่เจ็ดไม่ได้
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
อีกครั้งยี่สิบ
เอาเมื่อกี้เท่าไหร่
หกเก้าศูนย์
พี่ฟอร์เมนครับพี่ฟอร์เมนพี่ต้องใส่มาเจ็ดหนึ่งศูนย์
ต้องเป็น เจ็ดหนึ่งศูนย์นะพี่เวลายี่สิบนะ
ใช่ครับผมบิดครั้งละยี่สิบครับ
ปิดด่วนเก้าร้อยเรื่องเงียบพี่ตัวนี้ใหม่มากเลยสวยสวยจึ้ง
อ่ะพี่ฟอร์พี่ฟอร์เมนใส่มาเลยครับเจ็ดหนึ่งศูนย์ผมอยากให้พี่
เออ มา
ผมอยากให้พี่ครับอ่ะพี่ใส่มาเลยเฮ้ย
เออโคตรหล่อพี่ต้องบอก
ใส่มาเลยครับเจ็ดหนึ่งศูนย์ครับพี่ผมรอได้ผมรอได้โอ้พี่ผมรอได้
ว่ามันเท่จริงอะ โอ วี พี ทั้งตัว
เออเดี๋ยววันนี้ฟอร์ดมีจะอะไรจะ เล่าให้ฟังด้วย
เอ้าสรุปได้หรือไม่ได้เนี่ยเช็คไป
เอ้า
อ้าวดูได้เลยไม่ได้
เช็คมา
เฮ้ย
เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดเจ็ดร้อยตอนนี้อยู่ที่เจ็ดร้อย
ไม่เดี๋ยวแม่ต้องหกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์ใครอ่ะพี่ตุ๊กตาเหรอ
ไม่ใช่
พี่เบสอ่ะพี่เบสพี่เบสงั้นงั้นพี่เบสนับให้พี่เบสนะครับ
พี่เบส พี่เบส ไม่พี่เบส เท่าไหร่นะแคปคนหนึ่งเลยพี่
อ่ะพี่เบสแคปกดหนึ่งเลยครับพี่เบส
ไม่นับแล้วผมพ่อค้าทั้งดูบอลทั้งขายเสื้อในนี้ลวนๆนิดหนึ่งแล้วพี่
จริงลวนจริง
หกเก้าศูนย์เบสแคปเลยพี่เอาไปเลย
พี่เบสแคปเลย
อารมณ์ดีวันนี้เรียบร้อยขอบคุณครับ
อุ้ยสมควรราคาแบบคุ้มอ่ะมีอีกไหมอีกสักนิดหนึ่งไหม
ใช่ มีมี
อืม เคยของ
เอาเก็บแล้วแต่มีอีกตัวนะ
เอาเหรอมา
เจ็ดเก้าศูนย์หรือเปล่า
เออเออเจ็ดเก้าศูนย์หกหกหก
มันราคาแรงมันจะได้ราคาไหมนี่
อืม อันนี้
เอาได้
ได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเค
เรียบร้อย
โอ้ยโล่งโล่งโล่ง สบายใจไปหนึ่ง
เออตัวนี้ป้ายห้อยนะพี่เฟยนูด งานนวมครับพี่
ไปห้อยนะครับตัวนี้เฟยนูดงานนวมนะพี่
เฟยนูดครับพี่
เอาไปเลยครับ
สี่แปดยี่สิบเก้าพันสอง
เปิด พันสองพอเปิดประมูลอ่ะพันสองไปจบให้ราคานี้เหอะพี่มันแบบมันเป็นผ้านวมด้วย
อ่ะพันสองพี่
ดูดิ
ใหม่มากพี่ป้ายห้อยครับของแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ฝากก็ใส่บ่อยครับ
น่ะ ของแท้ พันสองครับพี่บาสกดหนึ่งเลยครับ
เรียบร้อยพี่ขออย่างนี้ขอเร็วๆอย่างนี้ผมชอบ
พี่บาสตัวนี้คุ้มจริงพี่มันคือมันคุ้มจริงๆพี่
มัน ใช่เป็นทีมบอลด้วยพี่
อืมมันเป็นทีมบอลด้วยแล้วเป็นทีมบอลกับ
ฟรีหนูฟรีหนู
เขาเรียกว่าอะไรนะเขา collab กับอาดิดาสด้วยอ่ะพี่คือมันมันแรงจริงพี่พี่บาสอยู่ต่างประเทศอ่ะพี่บาสน่าจะแบบเออรู้ราคา
เออ
ใช่ขอบคุณครับพี่บาสพันสองเรียบร้อยครับ
อ่ะ ตัวนี้ตัวแรงอีกแก๊ปสีเขียวนี้หายากมาก
อ่ะ พี่แฮมมารีวิวตัวนี้สิ
พี่ตัวต่อไปสีเขียวหายากนี่
อู้พี่บาสได้ตัวนี้คุ้มว่ะ
พี่งานแก๊ปกับสีเขียวแบบนี้ครับพี่ใครรู้งานนะสวยมากสี่แปดยาวยี่สิบเก้าพี่ไซส์ L ของแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่กับสีเขียวนี้งานปักนะครับตรงนี้ งานแก๊ปพี่แล้วสีนี้หายากมากตอนนี้สามร้อยห้าสิบ
แก๊ปเหรอ
พี่นวรัตน์อู้ราคานี้เราอยากจะร้องไห้ มาแล้วสี่ร้อยมาแล้วครับพี่เข้าบ้านเขียวไม่ได้ค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ปักถูกไหมเนี่ย
ปักถูกนะ ปะกร เอส เอ เค ห้าห้าถูกนะครับถูกนะ
อ่าตอนนี้อยู่ที่สี่ร้อยพี่มิวครับพี่สี่ร้อยราคานี้หวานเจี๊ยบบิดไปสี่ร้อยยี่สิบนะครับ
ถ้าถ้าไม่ได้ครับเอ้ยพี่โยหกร้อย
หกร้อยพี่โยพี่
ขอบคุณครับพี่โย
สวยมากเขาอันนี้ขอคนรู้งานนี้พี่สีนี้หายากมาก
พี่เหมยเข้าได้ละโอเคครับขอบคุณครับพี่เหมย
คุณเท่าไหร่แล้วคุณอุปกรณ์เท่าไหร่แล้ว
ปิดแปดเก้าศูนย์
โอเคโอเคแคปคนหนึ่งครับพี่ทิพย์สวยมากวันนี้
พี่ทิพย์อู้
โอ้โห
เปิด
โคตรคล่อง
เข้าไหม
หรอ
เลยกี่นาที
ป่านี่เฉย
พี่พี่ทิพย์แคปคนหนึ่งครับพี่เขาจะวุ่นวายพี่ทั้งดูบอลทั้งขายเสื้อแล้วสนุกมาก
นี่เหลืองสองนี่
อุ้ย
เหลืองสองโอ้วีระ
เรียบร้อยพี่ทิพย์ขอบคุณคร
อ้าว
ับไทยใบแดงแล้วหนึ่ง
เทพ เหลืองสอง
เหลืองสองแดงหนึ่ง
เออ
อือโจ๊กแบบเท่ๆ
พี่ทิพย์
อ่ะพี่ตัวนี้ครับขอเอามารีรันอีกรอบหนึ่งนะตัวนี้ผมขอเอามารีรันอีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากมีเหตุการณ์อุบัติเหตุนิดหน่อยคือพี่เขาอ่ะอยู่ต่างประเทศแล้วอันนี้เหมือนผมส่งตัวนี้ไปไม่ได้ใช่ไหมครับเขา
เออ อ่า อ่า ใช่
F รอบที่แล้วเขา F ไปเก้าร้อยบาทครับแต่ว่าวันนี้หลุดมาไม่เป็นไรถือว่าหลุดมานะครับผมให้เปิดประมูลให้เลยอ่ะไม่ขอปิดไปเลยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้
เออนิวร้านพี่ ที่แขนบิ๊กโลโก้นะพี่
โดนแล้วโดนเหลืองแล้ว
เจ็ดร้อยเก้าสิบพี่เหมยปิดครับโอ้ยพี่ดวงกมลไม่ทันอ่ะเสียดายอ่ะ
โอ้โห เอาไปไหม
ได้
เอา
อ่ะพี่ทิพย์เอ้ยพี่เหมยอู้พี่เหมยได้เยอะจัง
มา เอาพี่ตัวต่อไป
อ่ะพี่เหมยแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับอ่ะเรียบร้อยอ่ะ
พี่เหมยให้แล้วเหรอ
ช่วง ช่วงกลางเดือนมันจะหนาวอีกรอบแล้วพี่แบบหนาวมากๆอ่ะตอนนี้ก็หนาวพี่
ใช่ครับพวก ไม่ทันแล้วครับพี่ no from no from
อ่ะตัวนี้ นัวเตก้าพี่ตัวนี้
อะไรนะ
กับผ้านวมพี่แล้วสวยมากใช่
โนเตก้าเหรอ อู้
สภาพโคตรใหม่พี่ผ้านวมเป็นค่าแพงนะคนรู้งาน
แพงมากพี่ตัวนี้แพงมากจริง
ใช่
คือผมเปิดมาหนึ่งหนึ่งในแบบหนึ่งในสิบอะ
ใช่แล้วเป็นผ้านวมสภาพใหม่มาก
คือมันยากอะ ตายแล้วเราโดนใบแดง
ยังไม่ตายพี่ยังไม่ตายยังอยู่
ไม่เป็นไรขอให้แบบอย่างไรก็
ปอไทยโดนแดงว่ะ
เอาไปกันต่อพี่อยู่ด้วยกันจนไทยจบแล้ว
ก็ถือว่ายังให้สองหนึ่งนะพี่ปาล์ม
ไม่แต่สกอร์เป็นสามสามอยู่ไหม
สามสามรู้สกอร์สามสาม
มันก็ต้องต่อเวลาใช่ไหม
ต่อเวลา
ต่อเวลาจะเสียเปรียบแต่เก้าศูนย์บาทแทน
เออ
เนี่ยนิวบาลานซ์
เออ
อูนูเทก้าใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเดก้าพี่ละเท่มากแล้วผ้านวมพี่สภาพใหม่
เยส ขอเซตหน่อยแอด
โนติก้า
สวยมาก
มินสุดหล่อเขาบอกว่าพี่ทิพย์ขอขอเซตหน่อยแอดมินสุดหล่อ
ได้ครับ สวยมาก
สวยมาก
อ่ะตัวนี้โอนเรียบร้อยแล้วพี่กระเตี๋ยวขอบคุณมากครับ อ่ะตัวนี้พี่ผมเปิด หนึ่งพัน บาท
อ่ะ
แค่นี้พอ
เปิดหนึ่งพันบาทพี่สภาพใหม่มือหนึ่งโมเดก้าใครรู้งานพี่ใครเข้าช็อปโมเดก้ารู้ราคาพี่แล้วผ้านวมด้วยโคตรสวย
อุ่นไหมอุ่นมากครับโคตรอุ่นเลย
อุ่นมากครับพี่มันจะหนาวอีกรอบมาพี่ใคร ใครเก็บเก็บได้เก็บพี่
ฟอร์ดใส่ตัวไหนก็สวย
เออแม่พี่ผมเสื้อมันสวยด้วยครับมาให้เรียบร้อย
จริงพี่กว่าผมจะคัดมาได้อะมันคือ
เออแต่ละตัวคือแบบ
คือแบบเอาจริงผมเปิดมาหกสิบตัวอย่างเงี้ยผมใช้ได้บางทีแค่ยี่สิบห้าตัวเองนะ
โอ้สี่โล
ใช่
ส่วนที่เหลือผมก็แบบใช้ไม่ได้นะพี่กรหนึ่งพันบาทครับ
โอเคพี่
โอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ
ปิดด่วนขอสองพันพี่นี่สวยมาก
โอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยคุ้มอยู่นะ
แล้ว งานโคตรใหม่แล้วผ้านวมด้วย
คุ้มมากนะ ผ้านวมด้วย อ่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยถือว่าถือว่า
ราคาแบบ
ถือว่าราคายัง
เออราคาผ่าน
แต่ว่าไม่เป็นไรพี่ถือว่าเปิด
คนได้ท่วมครับคนได้ท่วม
เออคนได้ท่วมจริงคนได้ท่วมเลยอ่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยนับสิบครับผม
นับเก้า
ราคาที่ช็อปมันแพงมากนะคะใช่ครับ
ใช่แพงมากพี่ใครรู้งานนะอันนี้ไม่ได้โกหกอ่ะพี่
มันแพงมากเห็นไหมพี่เขารู้ ราคาที่ช็อปมันแพงมากเลยนะ
เราเป็นผ้านวมด้วยแล้วสภาพแบบใหม่กริบเก็บเออ
พันสองร้อยเอ้ยสองพันพี่เหมยปิดอู้
โอ้โห้
โอ พี่เบอร์อีกแล
พี่เหมย้
พี่เหมย
ว
โอ
พี่เหมยน่ารัก้มาก
บอกบอกแก add ไลน์แล้วส่งมา
ได้ครับพี่เหมยพี่เหมย add ไลน์แล้วเอ้ยแอปแอปแอปฟ้าแล้วส่งไปเลยนะครับขอบคุณมากครับอู้พี่เหมย
พอดี
โหตัวนี้ก็
พี่
ในใน
สวยแล้ว
เหมยสุดจัด
TikTok มันไม่เห็นรูปอ่ะ
หรอ
อืม
เดี๋ยวขอไอดีเขาก็ได้ขอไอดีพี่เหมยก็ได้
โอ้โหโคตรสวย อ่ะ
อู้แต่สวยจริงนะคุ้มมากอะ
อ่า
อู้ สวยว่ะเสียดาย
อ่ะต่อไปไม่แพ้กันเลยตัวต่อไป
ดูดิแล้วแบบมันใหม่มากเลยนะพี่อ่ะผมให้ดูใกล้ๆเลยอะคือมันใหม่มากแบบมันใหม่เหมือนออกมาจากช็อปเลยเนาะ
พี่เข้าไป search ดูได้ว่ามันราคาเท่าไหร่
จริงอ่ะพี่เข้าไป search ดูได้เลยผมกล้าการันตีเลยว่าแบบของผมเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่แทน
อ่ะโอเค
หาที่ไม่ได้
ไนกี้พี่ตัวนี้
อ่ะขออีกนิดเดียวพอขออีกแปดตัวครับอีกแปดตัวแล้วกัน
ไลน์เนี่ย
แบรนด์นี้คือราคาแรงมากค่ะจริงครับสวัสดีครับพี่หมวย อยากได้ รูฟี่ข้างหลัง
อ๋อรีฟู
ไม่ใช่ลูฟี่นะครับ S
เราเรามีพวกภาคเหนือขายไหม
พี เอส
พี่เอสครับพี่เอสตัวนี้ครับ
นี่
เนี่ยตัวนี้ที่ซื้อมารู้ไหมมันคืออะไรจะสื่อความหมายนิดหนึ่งครับตัวนี้อ่ะอันนี้ขอพูดนิดนึงอ่ะ
อ่ามา เรื่องราวเรื่องราวเรื่องราว
อ่ะเข้ามาเข้ามาครับเข้ามาเข้ามาเยอะครับ
เออ เออ
ผมพูดเสร็จต้อง F ผมต่อนะ
เรื่องนี้ secret มาก
เรื่องนี้ secret มาก
เออ
ที่ซื้อ